จริงๆผมไม่ได้เป็นอาจารย์ประจำเนาะเป็นอาจารย์พิเศษที่แต่ต้องเข้ามาบ่อยๆต้องมาติดต่อต้องมาสอนอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เลยอยากให้มันเกิด ความเรียบร้อยความสมบูรณ์ก็เหมือนกับเราทำบัตรเข้าออก ผ่านกองบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่สะดวกแรกๆก็คือ มันช่วงที่เขาเริ่มทำใหม่ๆมันค่อนข้างจะติดนะรถติดก็มีการตรวจจริงๆ ตอนหลังเขาก็ต้องผ่อนปรนเพื่อไม่ให้มันเกิดรถ ช่วงที่รถเข้ามาในมอมันติดมากเกินไป
ผู้ใช้งานจริงอย่างเรา ไม่เห็นประโยชน์ ถ้าเขาบอกว่าเรื่องความปลอดภัย ถ้าผมเป็นขโมย ผมซ้อนมอเตอร์ไซค์วีไปก็ได้ เข้าไปด้วยกันเนี่ย แล้วผมขโมยรถสักคันหนึ่งแล้วก็ขับออกมา เลือกรถที่มีสติกเกอร์ด้วย
คือถ้าประเด็นหลักมันจะเพื่อจะจำกัดปริมาณรถที่เข้ามานี่อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะผมว่า
ผมว่าผมเป็นคนที่จะมาติดต่อธุระที่นี่ ผมก็ยังต้องเข้าไปอยู่ดี ไม่ได้แปลว่าผมจะไม่ตัดสินใจมามช.เพราะว่าผมไม่มีสติกเกอร์ติดรถ ก็ยังต้องเข้าไปอยู่ดีทีนี้พอยังต้องเข้าไปอยู่ดีเนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องแลกบัตร ซึ่งไอ้การทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้รถติด ในขณะที่รถที่ยังเข้าไปในมอก็มีจำนวนเท่าเดิม แต่เพิ่มรถติดที่คอขวดตรงเนี้ย
ช่วงหลังๆนี่จะไม่ ผมก็แปลกนะแต่มีบัตรเขาก็ไม่ตรวจนะ <laughs> แต่ตอนที่ยังไม่มีเนี่ยก็ตรวจ ในระหว่างที่ผมดำเนินการอยู่กำลังทำก็ ผมก็ลดกระจกลงแล้วก็บอกเขาบอกอ๋อนี่กำลังทำบัตรแล้วแล้วก็ได้วันที่28เลยก็บอกตาม
คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์มีปัญญาคิดแค่2มุมมองเนาะ จากผู้ใช้กับมุมมองของผู้บริหาร วันนี้ผมเป็นแค่อาจารย์ กระจอกกระจอกคนหนึ่งก็เลยไม่รู้ว่า ผู้บริหารคิดอะไร ซึ่งผมไม่อยากตัดสิน เพราะผมยังไม่รู้มุมมองผู้บริหารซึ่งวันนี้เรามองจากมุมเดียวเราไม่เข้าใจ มันต้องมีเรื่องให้เราอ๋อได้แน่ๆเลย มันคงเซอร์ไพรส์พอๆกับ รู้เรื่องปริศนาธรรมของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย